อย่าเพิ่งถ่าย เดี๋ยวจะพาไปดูความดื้อเราสองคน
ยัง
ดื้อปะ
กูเหนื่อยมากเลยนะกูพูดเมื่อกี้เนี่ยผมฉันต้องโดนหน้ากากกูเลย
ไม่ตก มึงมีหน้าผากเขาเดินเหรอกูเห็นแต่รันเวย์จอดเครื่องบิน
ห่วย
โอ้ยกูอัดคลิปอยู่พูดคำหยาบไม่ได้
กูประทานโทษ
อี
ตอนแรกไม่มีใครเจ็บ
อ่ะยังจะบอกว่า เป็นเหี้ยอะไรเธอมาบอกไม่เป็นได้ไง เขาด่าเพราะล้อแม่นะไอ้สัตว์
ฮัลโหล
กวางเวอร์ มันมีเสื้อด้วยเลิศว่ะ
ตาย กูเหนื่อยวะ
แรงด้วยแรงด้วย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว ไปไหนมึงเดี๋ยวตกกู เดี๋ยว ทำไมอะนั่งทำอะไร นั่งทำอะไร
กูเดินเนี่ย กลับไปชาวบ้านชาวเมืองเขา
ทำอะไร ไปเดี๋ยวไปลุกได้แล้วไปเล่นบอลลงยิมกัน
ไป
ไป อย่าไม่หยุดอย่าไม่หยุด
ไม่กวาดกูอยู่ไหน
นี่มันก็อยู่นู่นมันก็อยู่ <laughs> ช้างก็อยู่ไหนเหมือนจะได้นำไปกินนะ
อ๋อนี่ไง
น่ะไม่ก็อยู่นั่น เขาปั่นเลยอะปั่นจัด
โอ้ตัวเหี้ย ตัวเหี้ยบินได้ บินแล้วก็มันจะเจ็บกัน
อย่านะกูนะกู พอแล้ว เอา ตายไหมล่ะตายไหม ไม่ตายเอาไหม ไม่ตายเอาไหม ก็นึกว่าจริง ไอ้ควาย กูมีกล้อง อะไร กลับไปใช้พลังอีกแล้ว
รอบนี้มาช้านะคะคุณมาแป๊บเดียวนะคะเหนื่อย มันแรง วิ่งมีคนอยู่เปล่าวะ อ๋อขึ้นไงอ่ะ อุ้ย เก่ง อุ้ยภูมิใจอ่ะอุ้ย มึงเลิกได้เดี๋ยวเลยอีดอกทอง มึงทำอะไรอ่ะ
ตามติดชีวิตคนสวย
อุ้ยมึงลงหินเปิดด้วยอ่ะ
ก็เปิดอยู่แล้วปะ
ทำไมตอนนั้นไม่มีผักมาดู
เอ้าก็บอกว่าวันนี้เขาให้เล่นกีฬามีใครอยู่ปะ อุ้ยเลิศ อุ้ย อุ้ยอย่าปาดอย่า ไปเดินน้ำหน้าไปก่อน
อุ้ยหัวไม่หายแล้วแมวจะมาด้วยกัน
เรายืมขึ้นทางนี้ก็ได้
มึงอยากเป็นทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
ไปเดินไปดิ จะถ่าย
ง่ายอะไร
จะลองกล้องใช่ว่าสวยหรือเปล่าไง
ตัว กล้าคิดตอนนี้ไม่อยากเดินมาแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากเดินไปแล้วอ่ะ
ไม่มีหรอก ดูวันนี้รู้อะ ใครมา
อุ้ยมึงถ่ายแล้ว
ไม่ได้เล่นกล้องเฉยๆไม่ได้ถ่ายเล่นกล้องเฉยๆ
เร็วถ่ายเลย ไม่ได้ถ่ายเลย
แล้วลูกบอลเล่อยู่ไหนหมดวะ
อุ้ยเด็กมันขึ้นไปด้วยอ่ะกูอยากรู้อ่ะ
ไหน
ไปเดินไปดู
ขึ้นไปดูกันไปละ
ไป
ไปเลิศอีเหี้ย
อยากรู้อะไรบ้างไม่รู้
มันขึ้นตรงไหน
ไม่รู้
เฮ้ยนี่ไงลูกบอลเล่เพียบเลย
งานการไม่ทำ ฉันหาเดินไปนู่นไปนี่อย่างเดียว โอ้โห มันขึ้นมาทำอะไรกันวะ
อ่ะขึ้นไป
นี่เนาะ
สกปรกว่ะ
ห้องอะไรอ่ะ ห้องปิดเปิดไฟเหรอ ทำไมมีเสือด้วยอ่ะ
มึงคิดแบบกูป่ะล่ะ มึงคิดแบบกูไหม
มีถุงยางอยู่เปล่าวะ
เฮ้ย
ฮะ
มาบอก
หรอ
มีเปล่า
ดูดิมันอาจจะอาจจะไปใกล้ๆบอกเราอีผู้หญิงคนนั้น มันเสียบมันก็กำขวดเละเลยดู
นี่ไงบอลลี่ แต่ลูกนี้ลูกดีลองจับดิมึง
มาเล่นบนนี้หรอ
ลองจับดิว่าลูกนี้ดีปะ ดีปะ แข่งดีเออแต่แบบว่ามันน่าจะมาซ่อมบัลเล่อะไรอีสัตว์
เอาลงมาไปเลย
โอ้โหมึงดูทาง ลงโคตรชันนะอีอ่ะ มึงทำอะไร
ตีบอลเล่ลงไป
มึงโยนลงมาข้างล่างเหรอเฮ้ยมึง ตึ้งชิบหายเลย แล้วฝั่งนี้เหรอ นี่ฝั่งนี้ แป๊บนึงเอาถือกล้อง
อุ้ยมันสูงอ่ะ
เอาถือกล้องเห็นไหมทุกคน แป๊บนึงกูกำลังขึ้นนี่อยู่เฮ้ยมึงห้องนี้มันล็อก
มันหลอกตลอดไม่ใช่เหรอ
ยังไงนะห้องนี้มันล็อก แต่ห้องนู้นมันไม่ได้ล็อกอะ นี่ไง
อ๋อมีสองห้องเหรอ
เออมันมีสองฝั่งอีบ้า ลองขึ้นไปดิ มันล็อก
กลัวว่ะ
ไม่กูอยู่นี่ไง
ไม่กลัว
กลัวไอ้เหี้ยเลย
ไม่ได้กลัวหรอกนะเพราะว่าเขาปิดห้องไว้อะก็เลยกลัว
กลัวแบบว่าอยู่ดีแบบมันมีคนเคาะกลับอะ
ปากมือเนาะ อยากบอกให้รู้คนเจ้าชู้ไปอยู่ไกลๆทำให้ต้องมาคอยดูใจ
นี่คือความดื้อของพวกเราสองคน
ไม่ได้ดื้อเลยค่ะ
กูเอาลงช่องยูทูบนะ
เนี่ยลงได้
โอเคได้นะ ความดื้อ ไม่ได้ดื้อเลยค่ะ เฮีย
สนใจมาเล่นกับเราไหมคะ
กูไม่เป็นจะอ่อนเล่นกับพวกมึงหรอก เดี๋ยวมึงคอยดูคนมึนนะ เดี๋ยวมึงคอยดูคนมึนนะ เป็นไร เป็นไร
หายหมดแล้ว โอ๊ยทำไมห้ามเพื่อนเลยเหนื่อย
ไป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 
เราไปชาร์จพลังก่อน
เออเลิศ
เรามีพลังแล้วกลับมาใหม่ ไม่ค่อยเหนื่อยเลย แต่มันไม่หมุนเท่าไหร่นะ
ตอแหลค่ะ
ไม่หมุนเท่าบอกแล้วเอาเถอะ
โอ้ยคำคมว่ะคำคมว่ะ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรละบ๊ายบายก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาดูความรั่วของพวกเราได้นะทุกคนบ๊ายบาย